ค่ะ เรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะ และสวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำสระเอียนะคะ สระเอียเป็นสระเสียงยาวนะคะ ซึ่งเป็นสระประสมนะคะ เกิดจากการผสมของเสียงของสระอีและสระอานะคะ เวลาออกเสียงจะเป็นเอีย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 อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านออกเสียง ประสมสระเอียพร้อมกันนะคะ นักเรียนที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะ อ่านตามคุณครูได้นะคะ พร้อมนะคะ ประสมสระเอีย กอเอียเกีย บอเอียเบีย อเอียเอีย ชอเอียเชีย มอเอียเมีย วอเอียเวีย ลอเอียเลีย สอเอียเสีย ขอเอียเขีย ถอเอียเถีย ค่ะเราก็อ่านประสมสระเอียแล้วนะคะ ก็อยากให้นักเรียนฝึกอ่านซ้ำๆบ่อยๆทุกวันนะคะ เราจะได้อ่านคล่องๆนะคะ สู้ๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการอ่านนะคะคำสองพยางค์นะคะคำที่ประสมกับสระเอียนะคะ และสระที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนอ่านนะคะ แจกลูกสะกดคำทีละพยางค์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นจึงอ่านเป็นคำนะคะ มาอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะ หรือว่านักเรียนที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะ อ่านตามคุณครูได้นะคะอ่านเราเสียงดังๆนะคะ คัดและอ่าน สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ ลอเอียเลีย ขออาขา เลียขา งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย มอเอียเมีย ตออาตา เมียตา ขออาขา สอเอียเสีย ขาเสีย นออัวนัว นอเอียเนีย นัวเนีย มออะมะ มอเอียเมีย มะเมีย ตออัวตัว ตอเอียเตีย เตียไม่โทเตี้ย ตัวเตี้ย ขอเอียเขีย เขียไม่เอกเขีย ดออูดู เขี่ยดู ปอเอียเปีย คออูคู คูไม้เอกคู่ เปียคู่ ค่ะคุณครูก็จะฝากนะคะให้เด็กๆนะคะ ชั้นป .1 นะคะ ฝึกอ่านซ้ำๆบ่อยๆทุกวันนะคะ แล้วนักเรียนก็จะอ่านคล่องนะคะครูเป็นกำลังใจให้นะคะ